คุณผู้ชมครับเคยได้ยินคําว่าแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณาภัยแห่งชาติหรือเปล่าครับแล้วนึกสงสัยกันไหมครับว่าคืออะไรและแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณาภัยแห่งชาตินี้มีไว้ทําไมครับจริงๆแล้วทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณาภัยได้มีการจัดทําแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณาภัยแห่งชาติพศ2564ถึง2570เอาไว้นะครับเป็นแผนยุทธศาสตร์ที่กําหนดทิศท,ทางการดําเนินการจัดการความเสี่ยง จากสาธารณภัยของประเทศและการปฏิบัติงานให้มีความเชื่อมโยงกันในทุกระดับแล้วแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาตินี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมิสเตอร์ปอพจะพาทุกคนไปเจาะลึกในแต่ละส่วนกันครับสวัสดีครับ,รบผมมิสเตอร์ปพหลายๆคนคงสงสัยว่าแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติมีไว้ทําไมใช้ได้จริงหรือไม่มาฟังกันครับ แผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณาภัยแห่งชาติพุทธศักราช2564ถึง2570เป็นแผนยุทธศาสตร์ที่กำหนดทิศทางการดำเนินการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณาภัยของประเทศให้ไปสู่เป้าหมายเดียวกันอย่างเป็นรูปธรรมพร้อมทั้งการกำหนดมาตรฐานเป้าหมายและการปฏิบัติงานให้มีความเชื่อมโยงในทุกระดับโดยมุ่งเน้นการลดความเสี่ยงจากสาธารณาภายัยให้มีประสิทธิภาพและการจัดก,การสาธารณาภัยให้มีมาตรฐานนั่นเอง ประกอบด้วยการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัยซึ่งในการบริการจัดการสาธารณภัยนี้จำเป็นต้องมีแผนปฏิบัติการในระดับต่างๆดังนี้ครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นหน่วยงานกลางของรัฐที่คอยทำหน้าที่ดำเนินการเกี่ยวกับการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของประเทศร่วมกำหนดประเด็นการขับเคลื่อนที่สำคัญในการบูรณาการแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ กับยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณซึ่งแผนการป้องกันและบรรเทาสาธรารณภัยแห่งชาติเป็นแผนกำหนดทิศทา,กางการดำเนินการจัดการความเสี่ยงจากสาธรารณภัยของประเทศให้ไปสู่เป้าหมายเดียวกันอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อเป็นกรอบแนวคิดในการปฏิบัติให้แก่หน่วยงานทุกภาคส่วนตั้งแต่ระดับท้องถิ่นถึงระดับประเทศในการบูรณาการการป้องกันและบรรเทาสาธรารณภัยอย่างเป็นระบบและมีทิศทางเดียวกัน สาระสำคัญของแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติมีดังต่อไปนี้การมุ่งเน้นการลดความเสี่ยงจากสาธารณภัยการเพิ่มประสิทธิภาพระบบบริหารจัดการและประยุกต์ใช้นวัตกรรมด้านสาธารณภัยการส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนระหว่างประเทศในการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัยการจัดการในภาวะฉุกเฉินแบบบูรณาการการเพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นฟูอย่างยั่งยืน ซึ่งแต่ละพื้นที่จะต้องมีแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในแต่ละระดับดังนี้แผนการป oui ้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจังหวัดจะจ <joking S 2> ัดทำแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดโดยสาระสําคัญของแผนจะต้องมีโครงสร้างและผู้มีอํานาจในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รวมถึงขั้นตอนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการจัดหาวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรวมถึงการแจ้งเตือนภัยให้กับประชาชนทราบโดยทั่วกันแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครโดยกรุงเทพมหานครจะจัดแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครให้สอดคล้องกับแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ แผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภออําเภอจะจัดทำแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอให้สอดคล้องกับแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแผนปฏิบัติการในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะมีแผนปฏิบัติในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้สอดคล้องกับแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดและแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอน,นั่นเองครับขอบคุณนะครับมิสเตอร์ปอพ สำหรับแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณาภัยแห่งชาตินี้นะครับเป็นการกำหนดทิศทางการดำเนินการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณาภัยของประเทศให้ไปสู่เป้าหมายในหน่วยงานทุกภาคส่วนครับตั้งแต่ระดับท้องถิ่นถึงระดับประเทศเลยเพื่อลดความเสี่ยงจากสาธารณาภัยให้มีประสิทธิภาพและการจัดการสาธารณาภัยให้มีมาตรฐานนั่นเองครับ